สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้เราจะพา มาดู การจัดเรียงหม้อน้ำอินเตอร์แล้วก็ oil นะฮะ แล้วก็วันนี้ผมก็จะถอดหม้อน้ำด้วยครับนี่หม้อน้ำ นี่ครับ1 2ครับ2คืบ2คืบนิ้วนะฮะ เนี่ย1 2หม้อน้ำกว้างแค่นี้ครับแต่ยาวครับ ส่วนตัวนี้เป็น oil เฮ้ยเป็นใช่อินเตอร์ครับอินเตอร์ แล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็น oil ครับ oil cooler oil น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ คันนี้เป็นรถ HK 140 รุ่น 8 นะครับ ถอดง่ายครับผม นี่ครับน็อต2ตัวครับเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ครับนี่1 2แล้วก็ถอด ท่อน้ำบนล่างแล้วยกขึ้นมาเลยครับถอดง่ายครับ ไม่ต้องถอดอะไรมากมายเยอะแยะฮะ ข้างล่างก็จะเป็น เดือยหม้อน้ำอ่ะเดือยประมาณนี้ครับเนี่ยแล้วก็มีเบ้าล็อกอยู่ข้างล่างครับ เวลาเราใส่ก็วางเดือยลงครับมันจะเข้ารูอย่างนี้ครับพอดีเนี่ย ทุกคนไอเห็นภาพไหมครับเนี่ย มันจะเป็นเดือยล็อกอย่างนี้ครับเนี่ยวางลงเป๊ะนะไม่ขยับครับ สาเหตุที่ถอดหม้อน้ำวันนี้คือ มันผุครับแผลเดิมครับเนี่ยแผลเดิมเห็นไหมครับ ทำไงก็ไม่อยู่ครับมันเป็นอลูมิเนียมครับ ถอดไปร้านหม้อน้ำ 2-3 รอบแล้วก็ไม่หายครับ รั่วกว่าเดิมเลยครับถอดไปเนี่ย รอบนี้จะเป็นการถอดครั้งที่3ครับ <laughs> ไม่ต้องแปลกใจท่านผู้ชมนะฮะครั้งที่3นะรอบนี้นะ ครั้งที่3ครับ ด้านล่างก็จะมีฝาอย่างนี้ครับเนี่ยฝาปิดเนี่ยประมาณนี้แหละ ถอดออก แล้วยกออยยกหม้อน้ำขึ้นครับ ส่วนพวกนี้ไม่ต้องถอดครับ อุ้มลมไม่ต้องถอดอะไรยุ่งยากครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ของรถขุดนะฮะ ถอดง่ายครับผมถอดง่าย เดี๋ยวผมจะทำการถอดครับสักครู่ นี่ครับทุกคนด้านล่างของหม้อน้ำครับเห็นไหมครับเนี่ย วางลงมาก็เสียบนี่แหละครับเนี่ย ถอดง่ายครับด้านล่างก็ไม่มีน็อตมีอะไรจับครับถอดแค่เข็มรัดท่อแล้วก็ ฝาปิดนี่ครับเนี่ย น็อต2ตัว1 2อุ้มลมนะ เพื่อไม่ให้การติดท่อนะครับเวลาถอดนะ เดี๋ยวทำการถอดครับ นี่นะครับแผ่นตรงอุ้มลมนะครับ ถอดออกมาก็จะประมาณนี้แหละครับเนี่ย อึบอึบอึบนี่ฮะ แล้วก็ยกขึ้นแล้วครับ ง่ายมากครับง่ายมาก สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ถ้าคนที่รู้แล้วก็ ผ่านได้ฮะไม่ว่ากันนะครับ สำหรับอินเตอร์นั้นจะมีตัวยึดอย่างนี้นี่เบ้ารูเนี่ย เหมือนกันครับ มี2ตัวเหมือนกันครับอินเตอร์ แต่ออยมันไม่มีครับออยไม่มีนะออยไม่มี มันมีน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่งสองตัวแหละมันแคบครับกล้องโทรศัพท์เข้าไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวทำการยกขึ้นก่อนครับ สักครู่ นี่นะครับก่อนจะยกหม้อน้ำขึ้นครับเราต้อง ถอดกิ๊บฝากระโปรงครับเนี่ยถอดแล้วก็ กลับตัวนี้ใหม่ครับ เราจะเอามาค้ำไว้ที่นี่ครับเนี่ย เพื่อให้ฝากระโปรงนั้นมันเปิดได้ตั้งกว่านี้ครับ นี่เรายกหม้อน้ำขึ้นมันจะติดครับ ไม่สุดนะ เนี่ยทำการ นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะตั้งขึ้นกว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ถอดง่ายครับ นี่ครับท่านผู้ชมหม้อน้ำยาวกว่าเครื่อง4สูบเลยครับ ความยาวก็เท่าเครื่อง6สูบเลยเนี่ยยาวมาก นี่ครับ ยาว ประมาณเมตรกว่านี่แหละหรือ1 เมตรได้ กะกะเอาครับพอดีว่าไม่มีตลับเมตรวัดนะฮะ สาเหตุที่รั่วที่ผุคือเป็นแผลเก่าครับ เนี่ยแผลเก่า เพราะว่า หม้อน้ำอลูมิเนียมนั้นมัน ถ้าได้รั่วแล้วมันทำการซ่อมยากครับ มันไม่เหมือนทองแดงนะแต่ว่าความเย็นก็ จะเย็นกว่าทองแดง หลายเท่าตัวนะฮะ นี่ครับด้านล่างนี่ครับด้านล่าง ของหม้อน้ำกันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยล็อกไว้อย่างนี้เนี่ย ง่ายๆครับ นี่ครับได้มาแล้วหม้อน้ำ ตัวนี้ไม่ถูกนะครับ
เอ็นเธอ
น่าจะเป็นของ200นะฮะ นี่ครับมาใหม่เลย ใส่ลังมาอย่างดีฮะ
จีบเราดำไม่โคแล้วอ๋อจีบนี่เองน้องด่า
แทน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  โอ้โห
แต่อยากไปทายจะถูกเรา
เจียมแมวนะครับ นี่ ถูกแน่นอน
คือดักใจดักไปเข้า
ถูกแน่นอนถูกแน่นอน
แล้วก็ห้องเปรี้ยว
ได้ของแล้วครับ
ระวังแม่
หลังจากที่รอคอยมาหลายวัน นี่ครับท่านผู้ชมใบแค่นี้ใบละ 3-4 หมื่นนี่
ที่สุดแล้วอยู่ที่ข้างใน
โอ้โห ทำสัก10 ใบรวยนะครับเนี่ย ใบละ 3-4 หมื่นเนี่ย สุดยอด
วันนี้ร้อนว่ะ เหมือนฝนจะตก
น่าจะอัดลมเหมือน คอยร้อนแอร์หรือเปล่าเนี่ย อัดลมรั่วนะ ไม่ได้อัดมา หนากว่าครับหนากว่า ดูครับ ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเราไปชมตอนใส่กันเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมหม้อน้ำใหม่ ใส่เสร็จแล้ว พอดีว่าใส่แต่เมื่อคืนครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันมืดนะ พอดีฝนก็ตกด้วยครับเลยให้ดูตอนเช้าครับ งานก็ เกือบเนียนครับ เกือบเนียนครับ งานใหม่เกือบเนียนเหมือนงานเดิมครับ แต่ว่าเหล็กนั้น หนาเท่ากันครับแต่ว่า คุณภาพนั้น ไม่เหมือนของศูนย์ครับ เหล็กหนากว่าแต่ว่าเหล็กหนาเท่ากัน แต่ว่า เนื้อเหล็กมัน คนละเนื้อฮะ เนื้อชิ้นงานนะเนื้อชิ้นงานนะฮะคนละเนื้อกันเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าของถูกกับของแพงนั้นมันก็ คุณภาพมันแตกต่างกันนะฮะ ข้อดีของหม้อน้ำอลูมิเนียมคือว่ามันไม่ร้อนเหมือนทองแดงครับแต่ว่ามันรั่วแล้วมันปะ โอกาสที่ปะจะอยู่ยากครับมันไม่เหมือนทองแดงนะ ทองแดงปะอยู่ปะง่ายฮะ ไอ้ฝานี้ก็มีครับ แต่ผมถอดไว้ครับ ยังไม่ได้ใส่ ถอดไว้ก่อนนะฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอสิ้นสุดคลิปในเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ